สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่น้องเดือนมาแต่เฮือนแม่หมอพี่น้อง สิมาเบิ่งดวงพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง พี่น้อง พ่อเฒ่าบอยก็มาพี่น้องเอ้ย มีบ่าวขวัญ น้องโม น้องแมน ตอนนี้กำลังเบิ่งดวงน้องแมนพี่น้อง หลังจากเบิ่งน้องแมนแล้วแม่น้องเดือนจั่งสิเบิ่งพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องกับช่องน้องเดือน มื้อนี้แม่น้องเดือนเพิ่นก็สิมาดูดวงว่าสิเป็นจั่งใดก็มาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย
เอ้า แม่ขอถามชื่อเด้อเด้อ ชื่อแนวใดชื่อโตน่ะ
ชื่อปุ้ย
ชื่อนางปุ้ยเนาะ
มื้อนี้บ่าวขวัญก็ได้มีโอกาสพี่น้อง
จักปีนี่ลูก
20 ปี
20 ปี ผัวเด้ลูก
ได้มาเป็นตากล้อง
ผัว 21
โดยเกิดวันหยังเพิ่น นามชื่อหยัง
ผัวเกิดวันเสาร์
โดย ชื่อท้าวเพ็งบ่ลูก
น้องปุ้ยบ่แม่น 22 แล้วบ่ ข้อยยัง 23 ห่างกันปีเดียวนะ
เกิดปีใด
มันสิ 20 จั่งใด น้องมวยยัง 21 2022
เกิดปี 2000 เหรอ
ปี 2000 ต้อง 21 ลูก
แม่น
เออ จ้ะ วันอาทิตย์เนาะ ปุ้ยเนาะ
โดย
สาธุ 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 การในการประคองวันนี้มา มาสาธุ เจริญปุ้ย ความรักความคงมีคุณชะตาและสุขวันอาทิตย์ อายุก็ตกประมาณ 21 ปี ก็ขอรับสมาธิเทวดาเป็นที่เจ้าเพิ่น ขอเทวดาเจ้าจงนำมาคาถาให้ขอความจ้า ประทานความจริงและบอกความจริง เพื่อแจ้งกับเจ้าเพื่อเขาผู้ใดไปปีละบัง สำหรับวันนี้เวลานี้ ลูกขอภาวนาอธิษฐาน ลูกใส่เกล้าเจ้าใส่หัวคุณของเทพเทวดา คุณทุกข้อทุกสิ่งในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยเถิด อ้าว ตัดลูก เอ้า ปุ้ยอยากถามแนวใด
เรื่องการเงิน
เรื่องการเงินนั่นแหละเนาะ ตัดไพ่ถืกโบยเนาะ โบยเก๋อ ตามที่เบิ่งดวงชะตาอีร้อย การเงินลูกเอ้ย ภาระอยากหลายลูกในครอบครัวเจ้าลูกเด้อ เออ ภาระเจ้าอยากหลายลูก เงินคำเห็นอยู่ในไพ่น่ะ เห็นบ่ 8 กับ 9 นี่ ไพ่เจ้าตัดมานี่ภาระเกินแฮงเด้อ การเก็บกำเงินคำโตก็สมมุติว่า เข้าหลายแต่เก็บน้อยเด้อ แต่ช่วงนี้โตอยากสับสนลูกเอ้ย อยากจับหน้าบิดหลังหน่อยหนึ่งเด้อ ให้หนักแน่นได้ร้อยโตนี่ โตเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ลูกเอ้ย เพิ่งตัวเองเด้อ เจ้าต้องเพิ่งตัวเอง ผัวและเมียให้เว้ากัน แต่ว่าคันเว้าเรื่องหลักนี่เมียได้เป็นหลักเด้อ ผัวเป็นหลักบ่ได้ลูก บ่เป็นตาสิแตกเด้อ แม่ว่า
มาตรงพี่น้องเอ้ย
เด้อ ตาสิแตกหม่องใด คือข้าน้อยเว้าแล้วเขาขาดความมั่นใจผัวเฮาน่ะเด้อ เฮ็ดหยังกะถิ่มให้เมีย เฮ้ยเจ้าน่ะ เฮ้ยเจ้าน่ะนะเด้อ
บ่ได้คือบ่าวขวัญเด้พี่น้องเอ้ย
แม่นลูกเอ้ย แม่นเฮาน่ะแม่นเด้อ เรื่องฮั่งมีบัดนี้ค่ะ สวรรค์ตัดมา เขาเว้าตรงโลด ฮั่งลูกเอ้ย ทางหน้าเจ้าน่ะ รวมสมบูรณ์เด้อ เออ แต่ว่าโตน่ะเป็นทุกข์เด้อลูก สุขกับทุกข์โตน่ะ หัวกับไหเคียงกันเลยชอบเลยสอน ปลาแดกแป้งนัวเกลืออยู่นำโตเบิดนี่ ตัดมานี่ แต่ข้าน้อยก็ฮู้ว่าสิเป็นตามที่เพิ่นเว้าบ่ ข้าน้อยว่าไปตามเพิ่น
แม่นบ่ เด้อ อีเดือน
อ้าว วันนี้ได้บัดนี้ลูก
เอาสิถามหยังอีกวะ
ถามได้ไดบัดนี้
ว่าทำ YouTube น่ะสิผ่านหรือว่าสิได้ ก้าวหน้าแนวใดก็
จ้า
ถามไป
มันสิก้าวหน้าแนวใดเนาะ
คันเฮาเล่นไปภายนี่เนาะลูกเนาะว่าดวงชะตาเฮานี่สิเข้าบ่เนาะความหมายเราอยากฮู้ในนี้เนาะ
แม่นเราเล่น YouTube แม่นว่ามันสิ
ย้อนมาอีเราต้องเพิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อลูกเด้อ อีเราต้องเพิ่งเพราะว่าอีเราเนี่ยเป็นคนเกิดเมื่อวันอาทิตย์โตเป็นคนใจฮ้อนลูกเอ้ย
เป็นมือใหม่เป็นมือใหม่
เด้อเป็นคนใจฮ้อนได้โตนี่ เรื่องผ่านนี่แม่ฟันธงว่าผ่านลูกเอ้ย แต่ให้โตอดทนได้ลูก และอดทนตรงไหนนี่เพิ่นมานำโตของหักษาตัวนี้เพิ่นเทียมแม่นี่และให้อีร้อยน่ะบวบ้าเอาลูกเอ้ยเด้ออีร้อยสิบ้าในวัดหรือไม่ให้ซักก็แล้วแต่อีร้อยแต่เรื่องภายนี่มันขึ้นกับดวงนำ อีร้อยบ่ได้มีดวงพอพี่เลือกภายใน YouTube นี่เว้าตรงๆมันมีแต่ 60% และ
ดวงบ่เทิง
แม่นและอีก 40% ที่มันขาดนะอีร้อยต้องไปเพิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอา เด้ออีร้อยสิบะใส่หยังเป็นผ้าขาวบะใส่ต้นบะใส่หมากไม้บะใส่สัตว์ดาวสิ่งมันก็ขึ้นกับเจ้า แต่บ่ให้อีร้อยหูหนวกตาบอดอยู่นี่เด้อให้บะนำแม่ เด้อ เออ อ้าววันนี้ได้บัดนี้ลูก
เด็กได้โหลดนี่สิได้ไวอยู่บ่
รถนี่น้อยหรือใหญ่ลูกรถตัวใด
รถจักรนี่แหละ
รถโดยอ่ะตัดใส่รถจักรเนาะ
โอ้ยออกมาตาม
สองผิกเนาะลูกเนาะไพ่อยากต่ำเด้อลูกเด้อ เรื่องรถลูกเอ๋ยจับหน้าวิดหลังจับหลังวิดหน้าคันอีรอบ่ตัดมือตัดตีนใส่น่ะมันบ่ได้เด้อลูก เด้อ สมมุติมีสอยก็ขายสอยบ่ขออนุญาตเด้อมีแหวนก็ขายแหวนมีงัวก็ให้ขายงัวบ่ให้แม่สิว่าได้เงินมาล้วนๆเด้อลูก มันได้มีแนวขาดจังสิได้ลูกเอ้ยเด้อพอเฮามาเบิ่งเนี่ยมันมีโอกาสอยู่ลูกแต่มันบ่หลายเด้อ
ตัวเจ้าถูกป่ะ
อ้าวว่าแนวใดลูก
บัดนี้ให้ระวังแนวใด
ในเรื่องหน้าที่การงานเฮานี่เนาะให้ระวังแนวใด สองอ้าว มาย้อนใส่ตัดไผ่ถึก10คืออยากให้ว่าใส่เทื่อนึงลูกหลานจะให้ระวังในการไปน้ำผักน้ำพวกเนาะ ว่าเฮ็ดแนวใดเฮาสิถือหูถือตาหมู่เฮ็ดแนวใดหมู่สิฮักสิแพงเนาะ ตอนนี้ซะ ดวงชะตาอีร้อยตัดมา455พระสวรรค์เว้าว่าให้ระวังความเว้า เด้อแบบลักษณะแบบใดแม่สิเทียบให้ฟังเฮาสิเว้าไปก่อนเด้อสองมาให้ร้อยมีความรับผิดชอบในความเว้าความจาของโตเด้อ เว้าอีหยังเฮาต้องเฮ็ดให้มันได้ซะก่อนเฮาจังเว้า เด้ออันนี้คือแม่แนะนำร้อยว่าบ่ให้เว้าเว้าเกินแฮงลูกเอ้ยบัดนี้สองเรื่องทรัพย์สินลูกเอ้ยมันอยากมีน้อยแต่อยากกินหลายในไผพอยังคือแม่ท่วงในแต่พิษว่าภาระตัวนั้นมันหลาย เด้อได้ให้ร้อยอดเอาแหละพยายามเสื่องตัวเองลูกสมมุติว่ามีเงิน 9,000 กีบได้ให้ร้อยเสื่องตัวเองซะ 2,000 กีบหรือสิออมสินไว้ก็ได้หรือว่าร้อยเสียไว้ใช้ก็ได้ แต่ว่าคันนำมาไว้ในโถงมองเดียวน่ะเกลี้ยงตูดลูกบ่ยังคันโตบ่เสื่องตัวเองเด้ออันนี้คือว่าแม่แนะนำตัวนี้เรื่องอนาคตโตยังสิกว้างโตเป็นคนเกิดวันอาทิตย์บ่อุกลูกเอ้ยบ่อึดหิวดอกคนเกิดวันอาทิตย์น่ะเพราะเป็นคนซูซี่ลูก เด้อ อ้าววันนี้ได้บัดนี้ เจ้า
เบิ่งกับบักนาวลูก
เพราะว่า
เพราะมันถืกไปเบิด
แม่น
อีร้อยน่ะ มันต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกเจ้า มันดวงเจ้ามันบ่สู้เผา สมมุติว่าไป สมมุติว่าโตไปกับข่อย อีร้อยบ่มีเลย บ่มีแนวสิอุ้มโตเลย สำหรับแม่เพิ่นมีผู้อุ้มแม่ แต่แม่เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นได้ สมมุตินี่นะ แล้วบัดนี้อีร้อยต้องพึ่งแล้วบัดนี้ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บะเอาบนเอาปงเอา เผาบอกว่าหวานน่ะลูก เฮ็ดเอา
บ่ได้เลขกับเวทมนต์ บ่ได้เวทมนต์ คาถาได้เสกเข้าไปติ
แม่น
เออ เฮ็ดเอา ไล่เวทมนต์เขา
เบิดบ่ลูก
เบิดแล้วเนาะ มาฮอดนี่ก็ได้
เจ้า
6 นาที
พี่น้อง ตอนนี้ก็เบิ่งแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็มาหลายเนาะ มาเต็มเฮือนเลย เพิ่นก็กำลังเข้าไปเรียนกันเบิ่งหั้นแหละ ต่อคิวกัน แม่น้องเดือนก็เบิ่งแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ตามที่เพิ่นเว้ากับพี่น้องก็แม่นความเพิ่นเนาะ เฮาก็ภาระหลาย ใช้จ่ายในครัวเรือนน่ะนะพี่น้อง ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ก็คือว่าเฮาเป็นเอื้อยใหญ่ เฮาก็รับทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละ <coughs> ตอนนี้ก็อยากได้รถจักรขี่ก็ยากพี่น้องเอ้ย แฮงบ่ถึง อยากได้รถจักรก็ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย ตามที่เพิ่นเว้ากันเนาะ ถ้าเฮาบ่ขายทรัพย์เฮาก็บ่ได้ ก็แม่นความเพิ่นหั้นแหละ แม่น้องเดือนก็คิดว่า เกี่ยวข้าวแล้วสิขายงัว จั่งสิซื้อรถ เพราะว่าบ่มีรถขี่หั้นนะพี่น้อง ภาระก็หลายคือว่าหั้นแหละ <coughs> บางทีก็คิดหลายก็อุกได้พี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ดีๆ ก็บางทีก็น้ำตาไหล <coughs> เมื่อยคือว่าหั้นแหละ ตามที่เพิ่นเว้าก็แม่นทุกอย่างพี่น้อง แม่น้องเดือนก็มาเบิ่งนำเพิ่นสองเทื่อเลย ก็ตามเพิ่นท้วงก็ถืกอยู่ <coughs> ตามที่เพิ่นเว้าถึงผัวเนาะ ผัวก็เพิ่นก็ซอยเวียกในเฮือน แต่ว่าเพิ่นหาเงินบ่ค่อยเป็นหั้นนะพี่น้อง เวียกในเฮือนก็คือว่าเพิ่นก็ซอยได้ เลี้ยงงัวเลี้ยงหม้อ เอาลูกเอาเต้าเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ซัก เวลาไปเวียกไปงานก็ซักเสื้อผ้าซอยเวียกในเฮือนน่ะได้ เพิ่นก็บ่ค่อยเป็นคนแบบว่าไปหลิ้นไปกินปานใดดอก เมื่อยพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็เริ่มมีปัญหาแล้ว อยากได้เครื่องใหม่ก็ยังแฮงบ่เถิงพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด มื้อนี้ก็บ่สำบายปานใดพี่น้องเอ้ย เป็นไข้แหน่ เป็นไข้แต่มาหาเห็ดพู้นแหละ แต่ว่าโทรศัพท์เฮามีปัญหาหั้นนะ เข้าโคมบ่ได้ เฮาก็เลยตามพ่อเฒ่ามา แล้วก็มา อยากมาเบิ่งดวงแหน่ ก็เลยมาพี่น้องเอ้ย ให้พ่อเฒ่าเฮ็ดให้ก็เฮ็ดได้แล้วโทรศัพท์ก็ <coughs> เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาเลยเด้อ แม่น้องเดือนก็สิเมือก่อนเพิ่น เพราะว่าขี่รถจักรมาพี่น้องเอ้ย กับพ่อเฒ่าเพิ่นขี่รถใหญ่มา เพิ่นเอารถมาซ่อมเลยหั้นนะ มาฮอดนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องแต่เพียงเท่านี้เนาะ ใผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า กราบสบายดี